10กับเจเข้ามาอีกยังไง เน้นๆหน่อยลูกเน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อยเคเต็มคอรอเต็มกระดานฮะคูณ7เข้าไปตาเหลือกกันไปเลยทีเดียวเชียวไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
มาฮะทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นสาวนักกอล์ฟจาก PG นะจ๊ะ Super Golf Drive จะเป็นยังไงมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนจะดีจะปังจะเกลืออะไรมาลุ้นๆวันนี้ทุน 1,000 ฮะ จัดปุยจัดไป จัดปุยจัดไป bet แรกเท่าไหร่ดี ซัดเลยไหม ซัดเลยไหมเอา bet ต่ำๆก่อนดีกว่าทุกคนนะ bet 3ของแท้แม่จ๋ามาลุ้นๆกันไป30ไม้30หมุนกดกันไปเลยฮะล้างหน้าเกลือกันไปก่อนพี่ชายรู้เรื่องสแกติ้วเรียบร้อยเคเข้ามาดอกนี้ นี่ยังไงดีจิโกสแกติ้วฮะ scatter free spin 10ไม้10หมุน ลุ้นๆกันไปฮะพี่ชายกดเริ่มกันไปเลยฮะมันต้องอย่างนี้ขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆหน่อยเคมาดอกนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกอะไรดีจิโกโอ้โห ยังไง ยังไง โอ้โหเคเข้ามาอีกแล้วแม่จ๋า ยังไงโอ้โห ไม่ค่อยไหลไม่ค่อยต่อเลยนะ ไม่ค่อยไหลไม่ค่อยต่อเลยนะโอเคเคเข้ามาอีกแล้ว ยังไงต่อโอ้โห ขอไหลๆหน่อยลูก ขอไหลๆหน่อยลูก โอ้โห คิวเข้ามาตอนนี้รู้เรื่องกระเบื้องแตกอะไรลงมา ปั๊บเข้าให้ยังไงดีจิโก้10โอ้โหไม่มีอะไรเข้าบ้าบอ ไปกันต่ออย่ารอช้าเข้ามาคูณ3ดอกนี้8ยังไง หมวกหรือรถกอล์ฟ โอ้โหไปเคซะแล้ว แม่น่าเสียดายฮะ10เข้ามาคูณ6มาเข้าให้เข้ามา1เจเข้ามาคูณ6ปั๊บเข้าให้14ของแท้แม่จ๋ายังไงต่อยังไงดีพี่ชาย ขอตัวเหมือนโอ้โหไปเคซะแล้ว บ้าบอทั้งหมด16นะจ๊ะไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายฮะไม้สุดท้ายหมุนสุดท้ายแม่ดูเงินรางวัลรวมทั้งหมด25บ้าบอจริงเชียว แต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเริ่มกันใหม่ไปกันต่ออย่ารอช้า มายังไง มายังไงดี ยังไงดีพี่ชายเจเข้ามา ต่อไหมเคเข้ามาอีก ต่อไหม ต่อไหมโอ้โห ไม่ต่อนะจ๊ะ แม่ขอเน้นๆหน่อยสิลูก ขอแบบจึงปัง ขอแบบจึงปัง ยังนิ่งอยู่ ยังไงดีพี่ชายโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห มาแล้ว มาแล้วแม่จ๋า10กับเจเข้ามาอีกยังไง เน้นเน้นหน่อยลูกเน้นเน้นหน่อยเน้นเน้นหน่อย K เต็มคอรอเต็มกระดานฮะคูณ7เข้าไปตาเหลือกกันไปเลยทีเดียวเชียว808นะจ๊ะนะจ๊ะมันต้องอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้พี่ชาย มันต้องอย่างนี้นะไปกันต่ออย่ารอช้าเอเข้ามาเต็มข้อรอไม่เต็มแข้งมันเริ่มมาแล้วนะมันเริ่มมาแล้วนะ มันเริ่มมาแล้วนะตอนแรกถือว่าล้างหน้าเกลือดูเคเข้ามาอีกฮะมาบเขาให้2049โอ้โห โอ้โห2422ของแท้แม่จ๋าไปกันต่อ ไปกันต่อพี่ชายเต็มหน้ายังไงดียังไงดีมีอะไรเข้ามาไหม ยังไงดีมีอะไรเข้ามาไหมเคมาอีกแล้วแม่จ๋าคูณ7เข้าไป907ฮะบ้าบอจริงเชียวก้อนโตอีกแล้วพี่ชาย908นะทั้งหมดนะนี่แค่ bet 3นะจ๊ะ bet 3อย่างเดียวนะพี่ชายนะ จัดปุยจัดไปยังไงดีขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆหน่อยฮะ ขอเน้นๆก็ขอหนักๆคูณ5เข้าไปมาบเขาให้13ของแท้แม่จ๋าลูกก๊อฟเข้ามาอีกโอ้โหมาอีก15บ้าบอจริงเชียวเคกับคิวเข้ามามาบเขาให้อีก6ยังไงต่อคูณ5เข้าไปมาอีก5บ้าบอบ้าบอมีอะไรเหมือนไหมถุงมือไหมถุงมือเรียบร้อยสบายใจฮะโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหไหลเป็นน้ำฮะพี่ชายไหลเป็นน้ำ638มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ bet 3ของแท้แม่จ๋า bet 3ของแท้แม่จ๋านะจ๊ะยังไงดีพี่ชายยังไงดีจิโก้เคมาอีกแล้วเต็มคอรอมาอีกเต็มแข้งวันนี้เคนำโชคเคนำโชคเคนำชัยฮะ ทั้งหมดดูก้อนโตฮะ908อีกแล้วบ้าบอบ้าบอบ้าบอโอ้โหสบายใจฮะ มาจัดปุยจัดไปเคเข้ามาอีกดอกนี้เคนำโชคยังไงดีลูกพี่ยังไง10เข้ามาคูณ3มากกว่าให้2ของแท้และเจกับหมวกว่าไงไม่9บ้าบอจริงเชียวขอตัวเหมือนเหมือน ขอตัวเหมือนเหมือนเฮ้ยเจเข้ามามาผมให้อีก3บ้าบอจริงเชียวปะโถเอ้ยมันต้องอย่างนี้ดีครับทุกคนมันต้องอย่างนี้ดีครับน้อนๆมันต้องอย่างนี้ดีครับน้อนๆจัดปุยจัดไปฮะขอเน้นๆขอเน้นๆลูกพี่ขอเน้นๆยังไงดีโอ้โหเคสบายใจวันนี้เคเขาบ่อยเคเขาดีฮะ907ฮะของแท้แม่จ๋าของแท้แม่ประนอมฮะ โอ้โห สบายใจอย่างนี้ก็เลิกสิครับพี่ชายยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ